คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนการลงทุน
สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผม อี คิว จากบ้านบล็อกเชนนะครับ วันนี้ผมจะพาไปตะลุยเกม Cursor Cat นะครับ ที่เคยรีวิวไปแล้วแหละคลิปแรกนะครับ แต่จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟัง จะมีการเปิดตัวนะครับ สองกล่อง สอง แบบ จัดว่าเป็นชุดแรกของเกมเกมนี้เลยนะครับผม เกมนี้นะครับ ถ้ารายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อนๆสามารถไปดูนะครับ อ่า มันเคยลงในมือถือแล้ว ผมอธิบายไปแล้วแหละ แต่ตอนนี้มันจะมาทำเป็น เอ็น เอฟ ที ซึ่งลงใน Chain Avalanche ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันเลยเกมนี้บ้านบล็อกเชนก็ถ้าไม่แพงเกินไปเนาะก็น่าจะลงลงเล่นเหมือนกันนะครับ ลงทุนในเกมเกมนี้เหมือนกัน แต่ก็อย่างว่าครับแรกๆตอนนี้อ่าเกมบล็อกเชนหลายๆเกมเนาะมันก็จะมีราคาที่เริ่มต้นค่อนข้างสูงต่างกับเกมฟรีที่เราเล่นในมือถือเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งเติมสามร้อยนี่เล่นได้แบบเป็นเดือนเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมก็ตอนนี้นะครับเปิดให้อ่า register ตัวของ คนที่จะเล่นนะครับ หรือว่าคนที่จะซื้อ เอ็น เอฟ ที ในวันที่หกนะครับ ถึงวันที่เก้านี้นะครับผม รายละเอียดนะครับ มีมาให้แล้วก็คือต้องแอปพูฟก่อนนะครับ list sale ตัววันที่เก้าถึงวันที่วันที่หกถึงวันที่เก้าเดือนหน้าก็คือมิถุนายนนะครับผม ซึ่งกล่องที่เราจะซื้อนั่นก็คือกล่อง Founder นะครับผมกับ Extender Chest นะครับสองตัวนะครับผม จะเปิดขายวันที่สิบสามถึงวันที่สิบห้านะครับผม เดือนมิถุนา อ่าแต่เราจะต้องไปลงทะเบียนก่อนนะ แล้วก็ น่าจะต้องไป register ลงใน Discord ด้วยนะครับผม ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะติดตามได้ในตัว Twitter ได้เลยนะครับ มันจะมีลิงก์กดให้อยู่แล้วนะครับตัวนี้ นี่มาบอกข่าวสารเฉยๆนะครับ เผื่อเพื่อนๆสนใจเนาะ แล้วก็ อาจจะพลาดนะครับ อันนี้เราก็สามารถกด Register แล้วก็ Connect Wallet แล้วก็ต่อเข้ากับตัว ในส่วนของ Discord ได้เลยนะครับ อ่าตอนนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับผม ปัจจุบันนะครับเขาเพิ่มเขาเรียกว่า partner ขึ้นอีกเยอะมากนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มกล่องนะครับ จากคลิปแรกที่ผมบอกไป หมื่น ใช่ไหม ตอนนี้กลายเป็น หมื่นห้าพัน นะครับผมสำหรับกล่อง Extender Chest นะครับผม ส่วนกล่อง Founder Chest มีทั้งหมด สี่พัน นะครับ แล้วก็เพิ่มการ์ดพิเศษเข้าไปอีกนะครับผม ในส่วนของ ตัวการ์ดด้านล่างนี้เลยนะครับ ซึ่งมันจะมีชื่อเรียกอะไร มันจะเป็นตัว Archer ตัว กันอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูข้างในเกมอีกทีนึงนะครับผม ซึ่งตอนแรกตัว Founder Card อะจะออกมาทั้งหมดสามตัวเนาะ มันจะมีตัวพายุ แล้วก็ตัวเขาเรียกว่าแวมไพร์ แล้วก็ตัวมังกรนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่มอีกสามตัวนะครับ ส่วนส่วน Extender Chest นะครับผม มันจะมีทั้งหมดสาม สี่ใบด้านบน ตอนนี้ก็เพิ่มอีกสี่ใบนะครับ เป็นแปดใบแล้วนะครับ ซึ่งจะสุ่มได้ในกล่องกล่องนี้นะครับผม คาดว่าเนาะถ้าไม่แพงมากผมก็คงซื้อตัว Founder Chest เหมือนกันนะครับ ซึ่งตัวเกมในระบบนะครับ จากที่เล่นในมือถือมานะครับเขาวางระบบได้ดีแล้วก็มีความสนุกนะครับตัวเกมนะครับมีความหลากหลายมากไม่ใช่ว่าเราจะมีแต่การ์ดดีๆแล้วเราจะชนะนะ มันจะสุ่มการ์ดบนมือเราขึ้นมานะครับแล้วต้องใช้ไหวพริบในการลงการ์ดบางตัว เพื่อที่ทำให้เราอ่ะ ถือการ์ดเหนือกว่าแล้วแต่ละการ์ดก็จะมี mana อีกในการกำหนดลงนะครับผมซึ่งตัวเก่งๆ mana ก็จะสูงตามไปด้วยนะครับเพราะงั้น จังหวะเวลา การลงการ์ดหรือ การต่อสู้หรือโชคชะตาที่การ์ดขึ้นบนมือก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับผมจึงชอบเกมประมาณนี้เพราะว่าจะทำให้ผู้เล่นน่ะ บางคนน่ะที่เขามีทักษะหรือมีไหวพริบดีอ่ะ ต่อให้การ์ดบนมือขึ้นไม่ดีเขาก็สามารถยื้อจนกว่าการ์ดบนมือจะขึ้นดีได้นะครับเพื่อนๆลองมาเล่นดูอ่ะเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกคลิปนึงนะครับเป็นคลิปที่อธิบายคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งมาแล้วกันนะครับเท่ากับจำนวนการ์ดที่ผมมีนะเท่าที่ผมลองเล่นมาตลอดระยะเวลาสามเดือนนะครับผมไต่ไปถึงภาษาที่ห้าใช่ไหมเดี๋ยวผมอ่ะจะลองมารีวิวการ์ดบางตัวจุดแข็งจุดอ่อนให้เพื่อนๆดูในแต่ละใบเลยนะครับเพื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับผมอาจจะลองเข้ามาเล่นเกมนี้นะครับตัวภาพน่ารักแล้วก็กราฟิกทำออกมาได้ค่อนข้างดีแล้วก็เป็น partner กับ วาย จี จี ด้วยนะของกิวใหญ่นะครับเท่าที่ผมดูมาเนาะ อ่ารู้สึกว่าเป็น partner ไปเรียบร้อยแล้ว partner ของเกมนี้มีเยอะมากนะครับผมติดตามเกมนี้มาตั้งแต่ สามพัน อ่ะตอนนี้ สามหมื่นสองพัน แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเกมนี้ก็น่าจะเป็นอีกเกมหนึ่งจัดว่าเล่นระยะยาวได้เลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปอธิบายในส่วนของเว็บไซต์มั่งเว็บไซต์มีการเปลี่ยนแปลงมาจากเดิมเยอะมากจากคลิปแรกนะครับผมตอนนี้นะครับมีระบบระเบียบหรือว่ามีในเรื่องของ roadmap ที่ชัดเจนขึ้นนะครับเดี๋ยวเราลองไล่ไปดูเลยนะครับ อ่าในนี้ก็จะบอกเลยนะครับต่อเดือนมี user ประมาณล้านสี่คนคิดดูสิพอ user มันเยอะใช่ไหม เราจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันน่าสนใจเพราะว่ามันมีฐานของ user อยู่แล้วเราไม่เขาไม่ต้องไปหาใหม่ไม่เหมือนกับเกมใหม่บางเกมที่ economic อาจจะเสียเพราะว่าไม่มีฐานของผู้เล่นแต่เกมเนี้ย ผมมองในในความรู้สึกส่วนตัวนะเมื่อมีผู้เล่นอยู่แล้วอ่ะมันจะทำให้ อ่ามีความกระหายที่อยากจะสะสมการ์ดมีผู้เล่นเก่าที่เข้าใจมันกับผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาแล้วเข้ามาเพื่อ earn เงินถูกไหมครับ อ่ามีตลาดการซื้อขายเพราะฉะนั้นอ่ะมันก็ยังคงมีผู้เล่นเก่าที่อยากจะได้การ์ดด้วยนะครับผม การ์ดที่ปล่อยออกมามีหกสิบแปดแบบซึ่งผมแน่ใจแล้วแหละนะครับการ์ด เอ็น เอฟ ที อ่ะมันจะคนละแบบกับการ์ดสายฟรีนะครับผมมันจะเป็นรูปแบบที่สวยงามขึ้นนะครับ แล้วก็มั่นใจว่า การ์ด เอ็น เอฟ ที อ่ะ earn เหรียญของเกมนี้ได้แน่นอนนะครับ อ่าส่วนสายฟรีก็ยังเล่นได้อยู่นะแล้วก็ทีมงานเคว่าเล่นได้ตลอดไปด้วยนะครับ earn เงินไม่ได้หรือ earn เงินได้น้อยตรงส่วนนี้ความชัดเจนอ่ะยังไม่มีนะครับผม อ่าข้อมูลนะครับแจ้งเพิ่มเติมก็มีให้เลือกมิ้นท์นะครับ หกสิบห้า แบบนะครับผม เป็นการ์ดเฉพาะนะครับ แล้วก็ต่อสู้กับผู้เล่นรายเดือนที่มากกว่า ล้านสี่แสนคนเลยนะครับ เพื่อไต่อันดับแล้วก็ชิงรางวัล ในส่วนนี้นะครับความตั้งใจของเกม Cursor นะครับผม Cursor Cash ก็คือตั้งใจที่เป็นเว็บ สาม ด้วยนะครับผม ในการแลกเปลี่ยนซื้อขาย เอ็น เอฟ ที นะครับ ซึ่งเป็นการ์ด เอ็น เอฟ ที แล้วก็ มีการได้รับการ์ด เอ็น เอฟ ที จากการแข่งขันด้วยนะอืมอันนี้ดีนะครับ นอกจากเรื่องเหรียญ แล้วก็ในการไต่ลีกก็รางวัลเขาก็เขียนว่าทวีคูณขึ้นไปอีกนะครับผม ในส่วนนี้สำหรับคนที่ซื้อกล่อง Founder Card นะครับ หรือ Founder Chest ตรงนี้นะครับ สิทธิพิเศษเลยก็คือจะปลดล็อกนะครับ ในส่วนของเหรียญ เอ ซี เอส ซึ่งจะเอิร์นได้ผลตอบแทนแบบสูงสุดนะครับ แล้วก็มีการสามารถที่จะเข้าร่วมลงคะแนนหรือโหวตเกี่ยวกับการตัดสินใจที่สำคัญของตัวเกมได้ด้วยนะครับผมอ่ะไปดูในส่วนของเหรียญกันอีกนิดนึงนะครับผม คำอธิบายก็เหมือนเดิมครับ แข่งขันลีกได้รับมานะครับผม นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วก็ใช้จ่ายในตลาด Marketplace แค่นั้นเอง อ่ะมาในส่วนของ Marketplace นะครับ เอ่ออันนี้จริงไม่จริงไม่รู้นะ เห็นเขาเขียนไว้ว่าซื้อขายด้วยเหรียญ เอ ซี เอส นะครับ กล่อง Founder Chest กับกล่อง Ascender Chest นี้เดี๋ยวเราต้องมาดูอีกทีนึง ตอนแรกผมเข้าใจว่าซื้อ บี ยู เอส ซี นะครับ เพราะว่ามันอยู่ใน Chain Avalanche เนาะ มันเป็น บี ยู เอส บี ไม่ได้นะครับผม แต่ผลปรากฏว่าเขาให้ซื้อผ่าน เอ ซี เอส อืม อันนี้น่าสนใจ แล้วก็ Marketplace นะครับ จะใช้เหรียญ เอ ซี เอส ในการซื้อทั้งหมด อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะทำได้จริงไหมนะครับผม ระบบนิเวศของเขา เกมนี้โดยส่วนตัวลองเล่นแล้วนะครับ แล้วก็ ใช้เวลาไม่มาก เราสามารถที่จะเข้ามาเล่นได้ ในบางเวลานะครับ แล้วก็ สามารถเล่นเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ต้องเก็บเลเวลอะครับ มันก็เลยทำให้เป็นอะไรที่เหมาะสำหรับผู้คนคนที่ไม่มีเวลาในการเล่นเกมมากนัก แล้วก็อยากจะเข้ามาหาความสุขในการเล่นเกมในบางเวลานะครับผม ไม่ต้องมานั่ง on แบบทั้งวันเนาะ เกมนี้ผมก็เลยคิดว่า เอ้ย มันน่าสนใจนะครับผม โดยส่วนตัวด้วยครับ แล้วก็มันเป็นเกมที่ อ่า ไม่ใช่ว่าสักจะลงไปอย่างเดียวนะครับผม แล้วก็ชนะ มันต้องวางแผนในเรื่องของกลยุทธ์ด้วยบางอย่างครับผม เดี๋ยวยังไงคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะสอน อ่า เป็นแบบเป็นตัวๆเลยแล้วกันนะครับ เท่าที่ความรู้ผมมีแล้วก็ผมได้ทดลองเล่นเนาะ ในลักษณะจุดแข็งหรือจุดอ่อนในสิ่งที่มุมมองผมเห็นนะครับผม แล้วพบกันใหม่ครับ อี คิว จากบ้านบล็อกเชนครับ คนบ้านๆก็ทำได้ ขอบคุณมากครับ